ตอนที่ 5 แก้ข่าว กลุ่มแอนตี้แฟนโผล่กลางละครปาไข่ใส่นางเอกสาวเฌอเอม ชยธาดากลางตลาดน้ำแถวชานเมือง ปมหึงหวงดาราชายธีคุณากรที่มีข่าวว่ากำลังซุ่มคบกันอยู่ หญิงสาวปริศนาโผล่เอาตัวปกป้องดาราสาวเฌอเอม ชยธาดาเธอคือใครกัน หรือเฌอเอม ชยธาดาจะชอบเล่นดนตรีไทยเมื่อมีหญิงสาวหน้าคมคอยตามตัวเป็นเงา แถมยังเอาตัวเข้ามาบังไม่ให้ดาราสาวได้โดนของที่กลุ่มแอนตี้ปาของใส่ ตายตายตาย นี่มันข่าวอะไรกันนี่ เสียงน้ำหวานดังลั่นเมื่อเห็นข่าวฉาวของดาราในสังกัดของตน ฮัลโหล ลูกสาวตื่นหรือยัง กำลังตื่น พี่หวานมีอะไร โทรมาแต่เช้า นี่ยังไม่เห็นข่าวสินะ รีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วมาพบพี่ที่ออฟฟิศด่วน ยัง ยัง ข่าวอะไรอะ ไปดูเองเลย เดี๋ยวก็รู้ พี่จะต้องแก้ข่าววันนี้แค่นี้นะ เออ มาเองนะ พี่ยังไม่ให้บีมไปรับ แต่จะให้บีมมาที่ออฟฟิศนี้เลย เค ตามนี้นะ ร่างบางลุกจัดการตัวเองและรีบมาที่ออฟฟิศน้ำหวานตามที่ได้โทรบอก ร่างบางมาถึงก็ขึ้นไปชั้นบนทันที เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบกับน้ำหวานผู้จัดการส่วนตัว และณัชชาผู้ดูแลส่วนตัวนั่งรออยู่ก่อนแล้ว เธอมีท่าทางเงอะงะเล็กน้อยเมื่อเผลอสบตามองอีกคน สวัสดีค่ะพี่หวาน ดีจ้ะ เข้าเรื่องนะ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่ฟังหน่อย เฌอเอมเป็นฝ่ายเล่าเรื่องเมื่อวานให้น้ำหวานฟังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด โอเค เอม งั้นพี่ขอถามเราตรงๆนะ ว่าเอมกับคุณทีมีอะไรมากกว่านั้นไหม พี่หวานก็รู้จักเอมดีนี่คะ ว่าเอมไม่เคยโกหก เอมบอกครั้งสุดท้ายนะ ว่าระหว่างเอมกับพี่ทีเป็นแค่พี่น้องกัน เอมไม่ได้รู้สึกอะไรไปมากกว่านั้น เคเค พี่ขอโทษ แล้วไฮโซพุทธล่ะ คนนี้ยังไง เหมือนกันค่ะ เอ็มไม่ได้รู้สึกกับเขาไปมากกว่าเพื่อน อ่ะ งั้นเรื่องผู้ชายสองคนนี้ผ่าน จบ แต่เรื่องเอ็มกับบีม รู้ไหมว่ากระแสมันแรงพอๆกัน ข่าวว่าเธอสองคนคบกัน บางคนก็เชียร์ บางคนก็แอนตี้ เรื่องนี้บีมขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณเอมเสียหาย ไม่ พี่ไม่ได้ว่าบีม พี่ต้องขอบคุณบีมมากกว่าที่ปกป้องเอ็ม แต่เพราะสื่อมันทำให้ทุกคนเข้าใจผิด พี่จะแถลงข่าวบ่ายนี้ ว่าบีมคือผู้ดูแลคนใหม่ของเอ็มละกัน เรื่องจะได้จบๆไปและไม่ต้องเข้าใจผิดกัน พี่มีเรื่องคุยแค่นี้ ขอบใจมากนะที่มากัน แล้วน้ำหวานก็แยกย้าย ณัชชาและเฌอเอมออกจากห้องทำงานของน้ำหวานเพื่อที่จะกลับเช่นกัน เออ เมื่อวานขอบคุณมากนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นฉันไม่ได้คิดอะไรและเธอไม่ต้องคิดมากนะ เชอเอมรีบพูดแก้ออกไปกลัวว่าร่างสูงจะถามเรื่องเมื่อวานที่เธอไปจุ๊บปากเจ้าตัว เธอพูดเพื่อไม่ให้ร่างสูงคิดมากเพราะกลัวมองหน้ากันไม่ติดแค่อยากให้เขาสบายใจ แต่คำพูดของเธอนั้นแทนที่ร่างสูงจะโล่งใจสบายใจแต่เปล่าเลย เขากลับรู้สึกแย่และเสียใจที่ร่างบางทำไปเพราะไม่ได้คิดอะไรกับเธอ บอกว่าไม่ได้คิดอะไรงั้นเหรอ ทำไมรู้สึกเจ็บแบบนี้ เธอคงปั่นหัวใครต่อใครแบบนี้บ่อยสินะ ถึงไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ดี งั้นฉันจะทำให้เธอรับรู้ความเสียใจบ้างที่เล่นกับความรู้สึกใครแบบนี้ เสียงโทรศัพท์ร่างบางดังขึ้น เธอใช้จังหวะนั้นรับสายและเดินออกไปจากนัชชา บทสนทนาดังพอที่ร่างสูงจะได้ยินอยู่ ร่างสูงเผลอขบกรามแน่นเพื่อเก็บอารมณ์ไว้ ผู้ชายพวกนั้นก็คงโดนเธอปั่นหัวเล่นสินะ รวมถึงพี่ชายฉันด้วย ฮัลโหลค่ะ น้องเอม พี่เห็นข่าวแล้วนะ พี่ขอโทษแทนแฟนคลับพี่ด้วย น้องเอมว่างไหม พี่อยากเลี้ยงข้าวขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะพี่ที เอมก็มีเรื่องคุยด้วย ยังไงเอมจะส่ง location ให้นะคะ ครับ แล้วเจอกัน ขอบคุณนะครับที่น้องเอมไม่โกรธพี่ ตกเย็นถึงเวลานัด เชอเอมมาถึงร้านก่อน เธอเข้าไปนั่งภายในร้านเป็นมุมค่อนข้างส่วนตัว สักพักไม่ถึง10 นาที ดาราชายก็มาถึง ชายหนุ่มหอบช่อดอกไม้เดินเข้ามาภายในร้าน น้องเอมครับ ดอกไม้สำหรับคำขอโทษ ชายหนุ่มมาถึงก็ยื่นดอกไม้ช่อโตให้สาวหน้าหวาน ขอบคุณค่ะพี่ที ไม่เห็นต้องมีเลย ยิ่งเป็นข่าวอยู่ นั่งก่อนสิคะ ที่เอมนัดพี่ทีมาในวันนี้ เอมอยากพูดให้ชัดเรื่องของเรา คือเอมคิดกับพี่ทีแค่พี่ชาย น้องเอมไม่ลองตัดสินใจอีกทีหรอ พี่ไม่ดีตรงไหน บอกพี่ได้ พี่พร้อมปรับปรุงตัว ไม่ใช่พี่ทีไม่ดีนะคะ แต่เรื่องแบบนี้เอมใช้หัวใจและความรู้สึก พี่เข้าใจที่เอมพูดใช่ไหม ครับ พี่เข้าใจ ขอบคุณพี่ทีที่เข้าใจนะคะ ท่ามกลางร้านอาหารที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว ฮัลโหลครับนาย ผมตามเธอมาสักพักละ ตอนนี้เธอยังทานข้าวกับดาราผู้ชายที่เป็นข่าว อืม ดี ถ่ายรูปมาละกัน เดี๋ยวฉันจะบอกว่าทำอะไรต่อ ได้ครับ หลังจากเชอเอมเคลียร์ใจกับชายหนุ่มเสร็จ ทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับ โดยไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะต้องเจออะไรบ้าง ตอนเช้าร่างสูงมารับร่างบางที่คอนโดเหมือนเดิม วันนี้เชอเอมมีถ่ายละครในเมือง ภายในรถไม่มีบทสนทนาใดๆเช่นเคย เวลานี้สภาพจราจรกรุงเทพรถติดเป็นเรื่องธรรมดา ร่างสูงเอวตัวไปเอากระเป๋าสะพายข้างตัวแล้วหยิบอะไรบางอย่างส่งให้ร่างบางที่กำลังก้มหน้าอ่านบทละครอยู่ อ่ะ นี่คุณ ถ้าไม่รังเกียจ ทานสักหน่อยสิ แซนด์วิชทูน่าในกล่องสองชิ้นถูกยื่นให้หญิงสาว ขอบใจ เธอให้ฉันแล้วเธอจะกินอะไรล่ะ ฉันทานมาแล้วค่ะ นี่ทำมาเผื่อคุณ เผื่อหิวกลางทาง ทำเองเหรอ กินได้เปล่าเนี่ย คำพูดลอยๆ แต่คนพูดนั้นก็หยิบแซนด์วิชขึ้นมากัดคำโตๆพร้อมสีหน้าที่พอใจ สักพักร่างบางทานชิ้นแรกหมด ก็หยิบชิ้นที่สองขึ้นมา แต่เธอก็ฉีกแซนด์วิชเป็นคำพอที่จะทานได้ยื่นให้ร่างสูงที่ตั้งหน้าตั้งตาขับรถอยู่ อะไรของคุณ ทำไมไม่กินดีๆล่ะ อุตส่าห์จะป้อนให้ก็กินสิ ฉันรู้นะว่าเธอยังไม่ได้ทานอะไรมา ท้องเธอมันร้อง หรือไม่จริง ไม่เอาอะ คุณกินเถอะ ฉันไม่หิว จะกินไม่กิน แทนที่ฉันจะยัดเข้าปาก เดี๋ยวฉันจะยัดเข้าจมูกแทนไม่รู้ด้วยนะ <laughs> เอาแต่ใจชะมัด ณัชชาบ่นพึมพำแต่ก็ยอมกินแซนด์วิชที่อีกคนป้อนให้ พูดอะไรได้ยินนะ กินกินไปเลย ห่วงหรอกนะ จะให้ฉันกินคนเดียวได้ยังไง ร่างบางพูดเสียงแผ่ว แต่ก็ดังพอที่ร่างสูงจะได้ยิน การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งเลิกกองเท่านั้นแหละ กลุ่มนักข่าวที่รอสัมภาษณ์เชอเอมก็กรูเข้ามา ณชาเห็นดังนั้นก็รีบปลีตัวเข้ามาบังร่างบางไว้ให้อยู่ด้านหลังของตน เชอเอมได้แต่ตกใจในการกระทำของผู้ดูแลตัวสูง ที่เหมือนจะห่วงเธอเหลือเกิน ข่าวที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ที่ว่าทั้งสองแอบคบกันและมีคนเห็นว่าไปกินข้าวด้วยกันคืออะไรคะ เอมไปกินข้าวกับคุณทีจริง แต่สถานะเราสองคนแค่พี่น้องไม่มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ และเอมขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายณที่นี้เลยนะคะ และฝากถึงคนที่เสพข่าว เอมไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เอมพูด แต่ที่เอมพูดทั้งหมดคือความจริง วันไหนเอมเจอคนที่เอมรัก เอมจะบอกแน่นอนค่ะ ขอตัวนะคะ พูดจบ ร่างบางกึ่งจูงกึ่งลากมือร่างสูงมาที่รถทันที ร่างสูงเผยยิ้มเล็กน้อยไม่รู้เพราะเหตุใด แต่มันรู้สึกดีไม่เบากับคำตอบของร่างบางเมื่อครู่ ที่บอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับดาราชายมากกว่าพี่น้อง ยิ้มที่ไร้เหตุผล หุบลงแทบไม่ทันเมื่อเสียงร่างบางเอ่ยขึ้น ยิ้มอะไร เปล่าค่ะ เดี๋ยวไปส่งฉันที่คอนโดเพื่อนฉันนะ ฉันนัดเพื่อนไว้ ได้ค่ะ แล้วจะให้ทิ้งรถคุณไว้ที่นั่นเลยหรือเปล่า ไม่ต้อง เธอขับรถไปไว้ที่คอนโดเลย ส่วนกุญแจก็เก็บไว้ที่เธอละกัน ไม่กลัวฉันเอารถคุณไปขายหรือไง ร่างสูงพูดเล่นกับร่างบาง ทำไมถึงอยากแกล้ง ทำไมมองแล้วน่ารัก ถ้ากล้าก็ลองดูสิ พูดจบร่างบางก็แอบยิ้มกับคำพูดที่เหมือนเล่นที่แสนจะกวนของร่างสูง ทำไมรู้สึกมีความสุขเวลาเขาพูดแกล้งแบบนี้นะ ทำไมถึงชอบ คุณเอมใช่ไหมครับ ค่ะ มีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ มีพัสดุถึงคุณเอมครับ พนักงานส่งของยื่นกล่องให้กับเชอเอม ขอบคุณนะคะ เชอเอมเอ่ยก่อนจะมองรอบๆกล่องใบนั้นว่าเป็นของใคร ก็เห็นกระดาษโน้ตแปะไว้ว่า แฟนคลับของเชอเอม ก่อนเชอเอมจะยิ้มระบายออกมาเหมือนเด็กที่ได้ของขวัญ ณัชชาแอบแสยะยิ้มที่มุมปากทันทีเมื่อเห็นร่างบางรับกล่องนั้นมา เชอเอมไม่พูดอะไรก่อนค่อยๆเปิดฝากล่องใบนั้นออกมาเผยสิ่งที่อยู่ภายในกล่อง งูออกไป กล่องใบนั้นร่วงลงพื้นทันที สิ่งที่อยู่ภายในหลุดออกจากกล่อง กลายเป็นซากงูจริงๆที่มันตายแล้ว หล่นอยู่ที่พื้นอย่างแน่นิ่ง ร่างบางสติหลุดเธอกลัวจนร้องไห้ ณัชชาเห็นดังนั้นก็แอบสะใจที่ดาราสาวมีอาการจิตตกได้ขนาดนี้ สักพักณัชชาก็เห็นเชอเอมตัวโยน ก่อนจะทำท่าล้มลง ณัชชาที่ยืนอยู่ข้างๆรีบเข้าไปรับร่างบางที่เป็นลมไว้ได้ทันทีทันใด เชอเอมที่ตอนนี้หมดสติ ซบแนบอก และอยู่ในอ้อมกอดของณัชชานั้น ทำให้ทั้งนักข่าวแถวนั้นเก็บรูปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ได้ทัน ก่อนณัชชาจะเห็นท่าไม่ดี เธอรีบเปิดประตูรถและอุ้มเชอเอมเข้าไปในรถส่วนตัวแล้วออกรถไปทันที ณัชชาจอดรถเทียบข้างทางเมื่อขับรถออกมาได้ไกลพอสมควร เขาหาของที่อยู่ในเกะรถ เขากระวนกระวายใจไม่คิดว่าเชอเอมจะกลัวงูได้ถึงขนาดที่หมดสติไปแบบนี้ นึกแล้วก็แอบสงสารและรู้สึกผิดไปอีก เมื่อเชอเอมได้สูดกลิ่นยาดมเข้าไปได้สักพักก็เริ่มได้สติขึ้นมา เธอค่อยๆลืมตาก่อนจะเห็นหน้าผู้ช่วยดูแลส่วนตัวของเธออยู่ตรงหน้า ร่างบางโผล่เข้ากอดและร้องไห้อีกครั้งเหมือนเด็กๆ จนณัชชาตั้งตัวไม่ทัน ได้แต่กอดปลอบและลูบผมร่างบางเอาไว้เบาๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่มีที่นี่แล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว ฉันพาคุณออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในรถคุณปลอดภัยแล้วนะ จริงๆนะ จริงสิ คุณลองลืมตาดูสิ ถึงยังไงก็ช่าง ตอนนี้ฉันยังกลัว มันยังหลอนๆอยู่เลย แล้วคุณจะให้ฉันไปส่งที่คอนโดเพื่อนคุณอยู่ไหม คุณไหวเหรอ ไปสิ ฉันไหว ได้อยู่กับเพื่อนก็คงดีกว่าอยู่คนเดียวละมั้ง ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งฉันและอยู่ปลอบฉัน ไม่เป็นไรก็มันหน้าที่ฉันต้องดูแลคุณนี่ ทำไมฉันต้องมาเสียใจ น้อยใจ เวลาที่เธอบอกว่าทำเพราะหน้าที่ด้วย มันก็เป็นเรื่องจริงไง เชอเอมเอ้ย แกจะน้อยใจทำไมวะ ประตูถูกเปิดออก ยายเอ็ม หญิงสาวที่ว่าเป็นเพื่อนโผล่เข้ากอดอย่างคิดถึง ปล่อยก่อน เรนโบว์ เวอร์ไปเปล่า แล้วนี่มารวมตัวกันทำไมเยอะแยะ ก็พวกนี้มันมารอเจอแกนั่นแหละเอม เพื่อนสาวอีกสองคนที่อยู่ในห้อง เจนนี่และหนูนา มาเพราะข่าวแกนั่นแหละ เป็นข่าวเกือบทุกวันนะช่วงนี้ ไหนเล่ามาให้หมด เจนเค้นถามบ้าง ยายเอมตาบวมๆนะ แกร้องไห้มาเหรอวะ อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คืนนี้ไปดิ้งกันหน่อยไหม มีเรื่องปรึกษาพวกแกนิดหน่อยอะ จากที่ดีๆ เชอเอมก็เริ่มมีสีหน้าที่กังวล ตอนที่6 จูบแรก ขออนุญาตครับ ผมจากแทนรักฟลาเวอร์มีดอกไม้มาส่งครับ อ๋อค่ะ ผู้รับใครคะ ผู้รับชื่อคุณมุกดาครับ ไม่ทราบว่าติดต่อเธอให้หน่อยได้หรือเปล่าครับ อะไรนะคะ ชื่อมุกดา เออ ฉันเองค่ะ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนส่งมาคะ เขาไม่ประสงค์ให้บอกชื่อ เสร็จหน้าที่ผมแล้วผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับ มุกดารับช่อดอกกุหลาบสีขาวมาอย่างงงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ได้รับช่อดอกไม้จากใครก็ไม่รู้แบบนี้ เอ๊ะ มีการ์ดด้วย ไม่รู้จะเริ่มต้นทำความรู้จักคุณยังไง แต่ยิ้มของคุณสดใสเหมือนดอกไม้ จากนร นร ใครวะนร ณ ขับโชติกา น้ำสีอำพันหลายแก้วถูกกระดกเข้าปากไม่ขาดสาย ฤทธิ์ของมันทำให้คนกระดกเข้าไปถึงกับมึนเมาได้ไม่น้อย แล้วแกพูดได้ยังว่าที่จะปรึกษา ปรึกษาอะไรวะ รอเมาอีกนิดได้ปะ อยากกล้ามากกว่านี้ นี่ไม่เมาอีกหรอวะ เมากว่านี้ก็หลับแล้ว ไม่ได้พูดพอดี มามามา วางแก้วก่อน แล้วมาคุยกัน เรนโบว์ถือแก้วเหล้าของเชอเอมออกจากมือ เออ พูดก็ได้ คือ ฉันคิดว่า ฉันกำลังชอบใครคนหนึ่งอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจ ใคร ผู้คนไหน คำถามที่ถามแทบจะพร้อมกันทั้งหมดของเพื่อนสาวดังขึ้นอย่างตกใจ เขาไม่ใช่ผู้ เสียงตอบหงอยๆจากสาวหน้าหวานทำให้เพื่อนในกลุ่มยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ ฮะ ไม่ใช่ผู้ แปลว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม หนูนาเอ่ยขึ้นก่อน ก่อนที่สาวหน้าหวานจะพยักหน้าเงึกๆ ใคร เอม บอกมา เขาเพิ่งเข้ามาเป็นผู้ดูแลชั่วคราวแทนพี่ดาวน่ะ งานดีเหรอ ถึงทำให้แกหวั่นไหวได้ ก็ดี ดีมากแหละ ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ เหมือนไม่ถูกชะตาอะ ตั้งแต่ที่เขาปกป้องฉันที่แอนตี้ปาไข่ใส่ แล้วเขาเข้ามาบังตัวฉัน มันทำให้ฉันหวั่นไหวเมื่อเขาอยู่ใกล้ๆ แล้วยิ่งวันนี้อีกที่เขาปลอบฉัน ฉันว่าความรู้สึกมันยิ่งชัดเจนขึ้น พวกแกเข้าใจไหมวะ อ๋อ แล้วแกก็มาคิดมาก เพราะเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม เรนโบว์พูดเหมือนเข้าใจเพื่อนสาวดี อืม ฉันควรทำยังไง ฉันมีชื่อเสียงในวงการนะ เรื่องนี้ก็คิดหนักอยู่ เกิดวันหนึ่งใครรู้เข้าผลตอบรับจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม แกคิดไปไกลไหมอะ ทำอย่างแกกับเขาต้องคบกัน แกยังไม่รู้เลยนะเว้ยว่าเขาคิดยังไงกับแก ชอบแบบที่แกชอบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางทีเขาอาจมีแฟนเป็นผู้ชายอยู่ก็ได้ หนูนาพูดเตือนสติในความมโนของเพื่อนสาว เออ ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย แล้วฉันควรทำไงดีวะ เอางี้ดีไหม แกลองอ่อยเขาดูสิ ดูว่าเขามีใจให้แกไหม เรนโบว์ลองเสนอแนวทาง เอางั้นเลยเหรอ ฉันไม่เคยทำแบบนั้นพวกแกก็รู้ ก็ใช่ไง เพราะที่ผ่านมามีแต่คนเข้าหาแก แกไม่เคยชอบใคร เพราะเขาเป็นคนแรกที่แกชอบ หรือถ้าแกไม่ทำ เกิดมีใครคาบไปแกอย่ามาเสียใจทีหลังนะ เจนเสริมอย่างมีเหตุผล แกลองเปิดใจและทำตามที่หัวใจต้องการเว้ย แล้วมันจะดีเอง เชื่อฉัน หนูนาพูดให้กำลังใจ อืม ขอบใจพวกแกมากนะเว้ย ฉันจะลองทำตามที่ใจต้องการสักครั้ง มา ชน ในมุมหนึ่งของร้านที่มุมดีที่สุด ฮัลโหลบีม แกรู้ไหมฉันเจอใคร จะรู้ไหม แล้วที่โทรมามีอะไรวะ ฉันจะโทรบอกแกว่าแม่ดาราสาวคนที่แกดูแลอยู่เข้ามาที่ร้านว่ะ มากับเพื่อนอีก3 คน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ ล้อเล่นนา ทำไมต้องหงุดหงิด แกไม่คิดจะมาหน่อยหรอ อย่างน้อยมาคอยดูแลอะไรงี้ เห็นพวกผู้ชายโต๊ะข้างๆ จ้องตาเป็นมันว่ะ ไม่ว่ะ มันเรื่องของเขา และมันนอกเวลางานของฉันแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันวางนะ จะนอน ง่วง เออ ฉันแค่โทรมาบอก เดี๋ยวว่าจะเข้าไปทักทายเขาสักหน่อย แค่นี้นะ ณัชชารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยที่โชติกาโทรมาบอกว่าเจอเชอเอมอยู่ที่คลับ ไม่รู้ว่าหงุดหงิดเพราะอะไร แค่รู้ว่าเรื่องของสาวหน้าหวานทำให้เขาอยู่ไม่สุข เขาพยายามข่มตาหลับ แต่ก็ไม่เป็นผล แทนที่จะพักอยู่ที่ห้องเพราะเสียขวัญเมื่อตอนเช้า กลับไปเที่ยวซะงั้น ดีจริง เชอเอม อ้าว ดารัน มาได้ไง แล้วนี่พาใครมาด้วยอะ นี่แฟนเราเอง สวัสดีค่ะทุกคน ฉันโชติกา เรียกโชเฉยๆก็ได้นะคะ เป็นแฟนดารัน และเป็นเจ้าของคลับที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโช ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ทราบ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญตามสบายนะคะ มีอะไรเรียกบริการได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจค่ะ แล้วทั้งหมดก็ปาร์ตี้กันจนเมาเละ โชติกาพาดารันขึ้นไปนอนบนห้องส่วนตัวที่อยู่บนชั้นบน แล้วลงมาส่งแขก VIP ที่เป็นกลุ่มเพื่อนของแฟนสาวที่มีสภาพเมาไม่ต่างกัน พวกคุณกลับกันไหวไหมคะ โชติกาเดินเข้ามาถามกลุ่มสาวๆ ไหวค่ะ เดี๋ยวหนูนาจะพาเรนโบว์กับเจนกลับเองค่ะ แล้วคุณเชอเอมล่ะคะ กลับยังไง เอ็มให้คนมารับแล้วค่ะ เดี๋ยวคงมาถึง งั้นฉันพาพวกนี้กลับก่อนนะแก แกก็ดูแลตัวและหัวใจดีๆนะเว้ย ไปละ บาย ไปก่อนนะคะคุณโช ขอบคุณมากๆที่บริการอย่างดี ไว้วันหลังมาใหม่ค่ะ หนูนาพาทั้งสองขึ้นรถไป เหลือแต่โชติกาและเชอเอม เดี๋ยวโชนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณเชอเอมก่อนละกันนะคะ จะได้ไม่เหงา อีกอย่างผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตราย ขอบคุณค่ะ คุณโชนี่ใจดีเหมือนกันนะคะ ว่าแต่คุณคบกับดารันนานแล้วเหรอคะ ค่ะ ก็เกือบ2 ปีแล้วค่ะ พอดีดารันเขาเป็นคนดัง โชเลยไม่อยากให้เขาเป็นข่าว กลัวเขาเสียหาย จึงไม่ค่อยมีใครรู้ค่ะ นอกจากคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทจริงๆ เรื่องแบบนี้ก็น่ากังวลเนาะ ยิ่งอยู่ในวงการนี้แล้ว ยิ่งแล้วใหญ่ คุณเชอเอมกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ดูเครียดๆนะ นิดหน่อยค่ะ แต่ก็อยากลองเปิดใจแล้วทำตามหัวใจตัวเองดู คงไม่เสียหายอะไร ถ้าสิ่งนั้นทำให้เอมมีความสุข เหมือนคุณเอมกำลังมีความรักนะคะ เหรอคะ ก็ประมาณนั้นมั้งคะ เข้ามาแล้วยังไงฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอบคุณที่อยู่คุยเป็นเพื่อนค่ะ เอ๊ะ นั่นมาไอ้บีมนี่นา มันมารับคุณเชอเอมเหรอวะ ไหนบอกว่าช่างเขาไง แล้วมารับหมายความว่าไง แล้วที่คุณเชอเอมพูดหมายถึงไอ้บีมหรือเปล่าวะ ทำไมดูซับซ้อนจัง เชอเอมเดินมาถึงที่ณัชชารออยู่ที่หน้าคลับ ก็ได้แต่ยิ้มจนตาปิด ยิ้มที่เขายอมมารับ ยิ้มเพราะความดีใจที่ได้เห็นหน้าเขา คุณเมามากปะ แล้วจะยิ้มอีกนานไหมคะ ก็ดีใจที่มารับ ฉันทำเพราะหน้าที่ หน้าที่ฉันต้องดูแลคุณ ร่างสูงพูดประโยคนั้น จนร่างบางตรงหน้าหุบยิ้มแล้วทำหน้าเศร้าทันที แล้วเมื่อกี้คุณคุยกับใคร ณัชชาทำเป็นแกล้งถาม คุณโชน่ะ เป็นเจ้าของร้านเข้ามานั่งเป็นเพื่อน เพราะกลัวว่าฉันจะอยู่คนเดียวมันอันตราย เป็นเจ้าของร้าน เขาคงมาจีบคนละมั่ง ไม่ชอบหรอแบบนี้ ทั้งดูดีแล้วก็รวยมากๆด้วย นี่ หยุดพูดจาถากถางได้แล้ว แล้วนี่เป็นอะไร ถ้าไม่อยากมารับ วันหลังจะไม่ต้องขออีก มันรบกวนนอกเวลางานเธอ ฉันเข้าใจ ร่างสูงสตันไปทันทีเมื่อเห็นร่างบางตรงหน้าอยู่ๆก็ร้องไห้ เพราะคำพูดของเขาหรอ น้อยใจงั้นหรอ หรือเพราะเมามากไปถึงได้อารมณ์อ่อนไหวแบบนี้ ฉันขอโทษที่พูดจาไม่ดี เพราะเป็นห่วงคุณนั่นแหละ ถึงได้มารับ ป่ะ กลับได้แล้ว หยุดร้องไห้ได้แล้ว บีมขอโทษ ร่างสูงดึงร่างบางให้เข้ามาใกล้ๆ ก่อนจะเกลี่ยน้ำตาที่แก้มทั้งสองข้าง และสวมหมวกกันน็อกให้คนตัวเล็กกว่า ร่างบางขึ้นควบซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์โดยที่ร่างสูงสตาร์ทเครื่องรอแล้ว ซ้อนท้ายแบบนี้ถ้าฉันเผลอหลับไปจะตกไหม ไม่ต้องกลัวตก คุณก็กอดเอวฉันไว้ละกัน ถ้าง่วงก็หลับเลย เชอเอมค่อยๆเอามือทั้งสองไปโอบกอดเอวร่างสูงช้าๆ จนมือทั้งสองมาประสานกันที่หน้าท้องแบนราบของคนตัวสูง ร่างบางใจเต้นถี่จนกลัวคนตัวสูงได้ยินมัน ร่างสูงก็เผลอรู้สึกดีที่ร่างบางนั้นกอดเอวเขาไว้แบบนี้ ความอบอุ่นจากร่างบางทำให้หัวใจของเขากระตุก ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้ทั้งสองก็อยู่ใต้คอนโดของร่างบางแล้ว ร่างสูงเอวตัวมองคนซ้อนท้ายที่ตอนนี้ยังไม่ยอมตื่น คงยังฟุบอยู่ที่หลังเธอที่ไม่มีท่าทีว่าจะตื่นง่ายๆ นี่คุณ ถึงแล้ว คุณ ตื่น ร่างสูงประคองหน้าร่างบางแล้วถอดหมวกกันน็อกให้ เขาเอามือปัดปล่อยผมให้ร่างบางที่ตอนนี้มันร่วงลงมาปกหน้า ใบหน้าสวยตอนนี้พยายามที่จะลืมตาขึ้นมาเล็กน้อย ขอโทษนะ พอดีผมมันปกหน้าคุณ ทำไมใจเต้นแรงอีกแล้ววะ ใจเย็นๆนะชา จำใส่หัวไว้ว่าเราไม่ควรหวั่นไหวกับคนคนนี้ คนที่พรากพี่ชายของเราไป เมื่อมาถึงหน้าห้องร่างบาง เข้ามาในห้องก่อนสิ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แป๊บนะ ร่างบางเอ่ยบอกร่างสูงที่นั่งอยู่ที่โซฟาตัวยาว แล้วเธอก็หายเข้าไปในห้องที่คาดว่าจะเป็นห้องนอน ถุงอะไรอะคุณ เสื้อผ้าวันนั้นไงที่มันเปื้อนไข่ เอม ฉันซักให้เธอแล้ว อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณโอเคนะ หมายถึงสางเมาหรือยัง สางละ ขอบคุณที่ไปรับนะ และขอโทษที่รบกวนเวลาพักผ่อนเธอ ถึงยังไงก็อยากไปรับ ไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะ ร่างสูงลุกขึ้นยืนเต็มตัวแล้วเดินไปที่ประตูช้าๆ ในหัวก็คิดว่าต้องกลับแล้วหรอ <sighs> ร่างบางถอนหายใจออกมาอย่างแรง แต่มันคงดังไปจนทำให้ร่างสูงหยุดเดินและหันมาทันที ด้วยอะไรที่มันกระทันหัน ร่างสูงรีบคว้าร่างบางเข้ามาในอ้อมกอด ทำให้ปากบางทั้งสองชนกันเหมือนทั้งสองกำลังจูบกันอยู่ ไม่มีใครที่จะเอาปากของตนเองออก ร่างบางที่ในตอนนี้รู้ความรู้สึกของตัวเองดี เธอค่อยๆบดและกัดเบาๆที่ปากร่างสูงจนร่างสูงเผลอจูบตอบ ร่างสูงดันร่างบางติดผนังเขาปล่อยถุงกระดาษลงพื้นก่อนจะเอามือที่ว่างอยู่ขึ้นมาประคองใบหน้าของร่างบางเพื่อให้ได้องศาที่เหมาะสมด้วยอาการที่เงอะงะของร่างบางเขารู้ทันทีว่าคนคนนี้ไม่เคยมีประสบการณ์จูบเลยทำให้ร่างสูงอยากจะสอนจูบนี้ให้แก่ร่างบางยิ่งจูบยิ่งหลงไหลยากที่จะถอนได้จนร่างบางครางประท้วงเมื่อขาดอากาศหายใจร่างสูงจึงถอนจูบออกอย่างอ้อยอิง คือ ฉันขอโทษนะ คือคุณคงเมา และเมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุ ฉัน ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันเข้าใจว่าเธอจะพูดอะไร ไม่ต้องคิดมาก มันคืออุบัติเหตุเหมือนที่เธอว่านั่นแหละ ร่างบางเอามือแตะปากบางของร่างสูง พร้อมพูดออกมาด้วยความรู้สึกน้อยใจ ทำไมมันเจ็บ แค่คิดว่าเขาจะพูดว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้น ต่างกับเธอที่ตั้งใจ เชอเอมไดอารี่ วันนี้เหมือนรู้ใจตัวเองว่าคิดยังไงกับเธอ ฉันเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนๆ ฉันดีใจที่วันนี้ฉันกล้าเปิดใจและยอมรับในความรู้สึกนี้ ฉันไม่อาจโกหกหัวใจตัวเองได้ว่าไม่ชอบเธอ แล้วเธอล่ะ คิดแบบเดียวกันกับฉันบ้างหรือเปล่า ฉันเสียจูบแรกให้กับเธอ แต่เป็นจูบที่ฉันเริ่มก่อน เป็นจูบที่ตั้งใจมอบให้ ไม่ใช่เพราะเมา บีม เอ็มชอบบีม แต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มทำยังไงต่อไปดี